ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีการ spoil แต่จะพยายามไม่ spoil เนื้อเรื่องมาก เนื้อหาในคลิปนี้จะออกแนวเป็นการเล่าความประทับใจในเกม Bloodborne หรือก็คือการอวยนั่นเองค่ะ อาจจะเวิ้นเวอร์ไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หลังจากที่เราเล่น Elden Ring เกมแนว Souls-like เกมแรกที่เราเคยเล่นจนจบ เก็บ Achievement จนครบ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับศัตรูแนว Cosmic Horror ได้หาข้อมูล ได้อ่านบทความต่างๆเกี่ยวกับเกม Bloodborne ที่มีแต่คนอวย โดยเฉพาะ DLC The Old Hunter ที่ฝรั่งยกให้เป็นหนึ่งใน DLC ที่ดีที่สุดในวงการเกมเลย บวกกับแฟชั่นในเกมที่เป็นแบบยุควิกตอเรียนผสมแนวโกธิกที่โคตรสวย และยังโดนเลดี้มาเรียตกอีก อารมณ์เหมือนตอนเห็นมาริเนียครั้งแรกเลยค่ะ คือชอบมากๆ ไหนๆ feel มันก็มาละ มันต้องเล่นแล้วแหละ ก่อนเล่นก็ได้ไปถามเพื่อนกับแฟนที่เคยเล่นมาแล้วว่าเกมมันยากไหม ทั้งคู่ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่ยาก เธอผ่าน Elden Ring มาแล้วไม่มีอะไรยากแล้วแหละ อ่ะ ถ้าว่ามาขนาดนี้เราก็เลยรีบเปิดเครื่อง PS4 Pro ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นเครื่องเต้น Just Dance ไปแล้ว เปิดเกมมานั่งแต่งตัวละครไปแล้วครึ่งชั่วโมง ทำสัญญากับแกมัน The First Hunter เสร็จ เดินออกมาเจอมนุษย์หมาป่าตัวแรกหน้าคลินิก ด้วยความห้าวก็เลยไปต่อยกับมันอยู่สักพัก เฮ้ย มันก็ง่ายนี่หว่า แต่ต่อยไปต่อยมาเริ่มรำคาญ ก็เลยยอมโดนมันฆ่าตายไป ไปฟื้นใน Hunter Dream เลือกอาวุธกับปืนกลับมาหวดกับหมาป่าตัวเดิมจนชนะ ปัญหาต่อมาก็คือมันอัพเลเวลยังไง คือต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเราอะมาเล่นโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่ได้อ่าน spoil อะไรมาเลย รู้แค่เท่าที่เคยทำคอนเทนต์ลงช่องเท่านั้น เพราะอยากสัมผัสประสบการณ์การเล่นครั้งแรก อยากรู้เอง เข้าใจเองอะไรเงี้ย แล้วพอมันอัพเลเวลไม่ได้ ความบันเทิงก็เลยบังเกิด คือเดินเข้าไปในเซ็นทรัลยานำเท่านั้นแหละ ชาวบ้านที่หน้าตาไม่น่าคบทั้งหลายก็กรูกันเข้ามารุมประชาทัณฑ์ เดินไปสักพักก็โดนหมากัด อีกาจิก ตายรัวๆ ไหนจะหลงทางอีก จากตอนแรกที่ว่ามันง่าย ตอนนี้เริ่มหัวร้อนละ ถ้ามาแบบตัวๆมันก็สู้ได้นะ แต่ด้วยพื้นที่ในเกมส่วนใหญ่มันก็เป็นตรอกซอยแคบๆ การหลบเลยยากมากๆ หลบผิดชีวิตเปลี่ยนโดนอัดมุมตาย ยิ่งตายเงินก็ยิ่งหล่น ยิ่งหัวร้อน แต่พอพยายามเล่นถูๆไถๆไปก็ไปเจอกับบอสตัวแรก Cleric Beast เข้าไปได้แป๊บเดียวโดนตบตาย ฟื้นขึ้นมาใน Hunter Dream เจอกับน้องดอลที่คราวนี้น้องตื่นแล้วจ้า เราอัพเลเวลได้ เราก็เลยไปวิ่งฟาร์มมาจนฆ่าบอสตัวแรกได้ ก็เล่นไปเรื่อยๆ เจอบอสตัวที่ 2 หลวงพ่อแก๊สคอย แรกๆก็เหมือนจะสู้ได้นะ แต่พอหลวงพ่อกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า ความเร็วที่เพิ่มขึ้น ตีก็แรงขึ้น แล้วห้องบอสมันเป็นแบบสุสานนะคะ เราโดนตบอัดตายคาซอกหินสุสานบ่อยมาก ตายเป็นสิบๆรอบ ต้องกลับไปฟาร์มแล้วตั้งสติเล่นถึงจะผ่าน ก็ถือว่าเป็นบอสที่เราจำขึ้นใจเลย แต่ถึงหัวจะร้อน แต่ก็ถือว่าเป็น boss fight ที่น่าประทับใจมาก ยิ่งถ้าเราได้ไปคุยกับ NPC ตามบ้าน เราได้รู้ภูมิหลังของครอบครัวของหลวงพ่อนี่แบบ บอกเลยว่าน่าสงสารมาก
You'll be one of them, sooner or later.
หลังจากนั้นเราก็เล่นมาเรื่อยๆค่ะ จนมาเจอกับบอสอีกตัว นั่นก็คือวีก้าอามิเลีย บอสหมาสีขาวที่ออกแบบมาได้โคตรสวย แต่ยืนชื่นชมน้องได้ไม่ทันไร ก็โดนน้องกระโดดมาตบตายเลย พอกลับมาสู้ใหม่ก็เหมือนจะสู้ได้นะ แต่พอน้องเลือดลดเกินครึ่งหลอดน้องนั่งภาวนาค่ะ เลือดน้องก็ฮิวขึ้นมาหวบหวบ โอ้โห แทบจะปาจอยทิ้ง จำได้ว่าสู้กับน้องไปประมาณ 20 กว่ารอบ ใช้เวลาไป 3 วันกว่าจะชนะ เล่นมาถึงตรงนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เฮ้ย ไหนความ cosmic horror วะ ในเลิฟคราฟเพราะที่ผ่านมาก็เจอแต่แค่มนุษย์หมาป่า ชาวบ้านถือส้อมเสียบฝาง ไม่มีตัวไหนหน้าตาแบบที่เราเคยทำคอนเทนต์เลยนี่หว่า หรือเราจะทำอะไรผิดไปวะ แต่แฟนก็บอกว่าเล่นๆไปเถอะ พอเราไปฆ่าน้องลอมแมงมุมน้อยน่ารักได้แล้ว พระจันทร์สีเลือดก็ปรากฏ ความจริงต่างๆ ก็เผยออกมา สิ่งแรกที่ได้เห็นก็คืออะมิดาล่าค่ะ หน้าตาสยดสยองเกาะอยู่ตามตึก แล้วมันก็ไม่ได้มีตัวเดียวนะ แค่ในเมืองยานัมก็มี 3 ตัวเข้าไปแล้ว พวก monster ที่เคยเจอก็หน้าตาเปลี่ยนไป บางตัวมีดวงตาโผล่ขึ้นมาเต็มหัว พวกอสูรก็ดุร้ายขึ้น คือปกติอะเราไม่เล่นเกมผีเกมซอมบี้เลยนะ เพราะกลัว ที่มาเล่นเกม Bloodborne ก็เพราะคิดว่ามันเป็นแค่ monster ไม่น่ากลัวอะไรหรอก แต่เราคิดผิดจ้า พอหลังพระจันทร์แดงทุกอย่างดูเลวร้ายไปหมด ยิ่งเล่นยิ่งอึดอัดจนถึงขั้นจะเลิกเล่นกลางคันเลย การที่เราได้รู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้ รู้ในสิ่งที่เกินความรู้ของมนุษย์ มันคือความ cosmic horror ที่คุณมิยาสกิสื่อสารออกมาได้ดีมากๆ ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะคะ แต่เราเล่นแล้วมันรู้สึกอึดอัดกดดันมากจริงๆ แล้วยิ่งค่า insight เยอะ หรือว่าเกิน 40 ขึ้นไป ค่า frenzy หรือสถานะความคลุ้มคลั่งก็ยิ่งเพิ่มเร็วมากยิ่งขึ้น ค่า insight ก็คือจำนวนดวงตาในสมองเหมือนกับความรู้เกี่ยวกับ The Great One ตัวตนที่ยิ่งใหญ่เกินความเข้าใจของมนุษย์ หรือเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนเหล่าพระเจ้าของเลิฟคราฟนั่นแหละค่ะ ยิ่ง insight เยอะยิ่งรู้มาก ยิ่งเรารู้มากในสิ่งที่ไม่ควรรู้ สมองของเราก็รับไม่ไหว เลยเกิดการคลุ้มคลั่งได้ง่าย จุดนี้ถือเป็นกิมมิคที่โคตร iconic ของเกมเลยค่ะ บอสหลังจากพระจันทร์สีเลือดก็มีความ creepy มีความเข้าใจยากมากขึ้นเรื่อยๆ ใครอยากรู้ไปดูคลิปศัตรู cosmic horror ของช่องเราเนี่ยนะคะ ขายของนิดนึง อย่าว่าแต่บอสเลยค่ะ เอาแค่มอนกีกี้ข้างทางหน้าตาสยองก็พร้อมตบให้เราตายได้ตลอดเวลาจริงๆ จริงๆ แล้วบอสตามเนื้อเรื่องก็หน้าตาไม่ค่อยสยองเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยากเจอแบบสยองจริงๆ ก็ต้องพวก optional boss เลย สยองทุกตัว และที่ลืมไปไม่ได้เลยก็คือ Bloody Crown of Chainheart ที่ไม่ใช่บอสแต่ก็ยากยิ่งกว่าบอสอีก เขาเป็นเป้าหมายของไอรีน hunter ที่ล่า hunter ที่คลุ้มคลั่งจากความกระหายเลือด ตอนไปสู้นี่คือหัวร้อนมาก ตายเป็นสิบสิบรอบ จนต้องพึ่ง YouTube หา trick ในการฆ่า เป็นศัตรูอีกตัวหนึ่งที่น่าจดจำมากจริงๆ ส่วน NPC ภายในเกมถึงจะน้อยแต่ก็น่าสนใจทุกตัวเลยค่ะ เราสามารถเลือกส่ง NPC ไปหลบอยู่ในที่ปลอดภัยได้ 2 ที่ ชะตากรรมของ NPC เหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่าจะส่งไปที่ไหน การพูดคุย การเลือกรับสิ่งต่างๆจาก NPC บางครั้งก็ส่งผลต่อชีวิตของพวกเขาเช่นกันค่ะ จุดนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆจุดหนึ่งเลย
Rapturous.
อ้อลืมพูดถึงอาวุธในเกมไปเลยค่ะ เราจะถืออาวุธได้ที่มือขวาและปืนที่มือซ้าย ปืนก็มีให้เลือกหลากหลาย แต่ละชนิดก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกัน ถ้ากะจังหวะดีๆ แล้วก็จะสามารถยิงปืนขัดศัตรูเพื่อ parry ได้ และจัดการกระซวกไส้มันได้เลยค่ะ หากเราถูกโจมตี แล้วเราสามารถโจมตีกลับได้ทันจนศัตรูเลือดสาดมาโดนตัวเราก็จะเป็นการ heal ภายในตัวเลยค่ะ ส่วนอาวุธมือขวาจะเรียกว่า Trick Weapon ซึ่งถ้าเรากดปุ่ม L1 ก็จะสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ combo ก็จะเปลี่ยนไปตามด้วย ไอเดียอาวุธเปลี่ยนรูปร่างไปมาได้นี่โคตร create เลยค่ะ มันทำให้gameplay สนุกและไหลลื่นมากขึ้นจริงๆ และหลังจากนี้จะมีการ spoil ตอนจบนะคะ ใครไม่อยากรู้สามารถปิดคลิปได้ค่ะ ฉากจบของเกมจะมี 3 แบบ แต่เราจะพูดถึงแบบที่ 3 นะคะ ที่เป็น True Ending หลังจากที่เราทำลายต้นตอแห่งความฝันร้ายได้แล้ว แกมัน The First Hunter คนที่ทำสัญญาขายตรงให้เราเป็น Hunter ตอนต้นเกมนั่นแหละค่ะ จะเรียกเราเข้าไปพบ ถ้าเราเลือกที่จะปฏิเสธแกมัน เขาจะเข้ามาต่อสู้กับเรา พร้อมกับประโยคที่โคตร impact อย่าง
Tonight, Gehrman joins the hunt.
นั่นแหละค่ะ ค่ำคืนนี้แกมันได้เข้าร่วมการล่าแล้ว ตอนฟังครั้งแรกคือโคตรขนลุกเลย Hunter คนแรกผู้สร้าง Hunter ทั้งหลายถือเคียวเข้ามาต่อสู้กับเรา ซึ่งก็สมศักดิ์ศรีมากจริงๆค่ะ แต่พอสู้ชนะ Moon Presence จะปรากฏตัวขึ้นมา หลังจากนี้ก็จะมีฉากจบได้ 2 แบบนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะจบแบบไหน หากใครอยากรู้เรื่องราวต่อไปก็แนะนำให้ลองเล่นดูค่ะ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ DLC The Old Hunter ที่ก็สมกับที่ฝรั่งอวยจริงๆ มีอาวุธใหม่ๆที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ชุดใหม่ศัตรูใหม่ เนื้อเรื่องที่เข้ามาช่วยเติมเต็มช่องโหว่ของเนื้อเรื่องได้เป็นอย่างดี บอสใหม่ที่โคตรโหดแต่ก็น่าประทับใจอย่างลุดวิก ที่ในตัวเกมหลักมีการกล่าวถึงเขาบ่อยมากๆ แต่พอมาเจอเขาในสภาพแบบนี้ก็ดูไม่จืดเลย ไอเราก็เป็นคนขี้สงสารก็เลยช่วยปลดปล่อยเขาด้วยดาบชื่อเดียวกับเขานั่นแหละค่ะ
Have mercy. Have mercy upon us.
และเลดี้มาเรียที่ดูยังไงก็มาเลเนียชัดๆ คิดว่าเธอน่าจะเป็นต้นแบบของมาเลเนียที่ทุกคนรัก เพราะพวก moveset การใช้ดาบที่คล้ายๆคาตานะกับความเร็วในการโจมตีนั้นคล้ายกันมากจริงๆค่ะ
Corpse should be left well alone. Oh, I know very well how the secrets beckon so sweetly. Only an honest death will kill you now.
Protect you from your wild curiosity.
แต่ที่เหมือนกันเลยก็คือความประทับใจเป็น boss fight ที่น่าจดจำจริงๆ ตายบ่อยจนจดจำได้เหมือนกัน อ่ะไม่ใช่แล้ว ด้วยความที่พวกเธอเป็นสตรีสูงศักดิ์ที่ต่อสู้เก่งและสง่างามเหมือนกัน เป็นอะไรที่เราชอบมากจริงๆ จะว่าอวยก็ได้แหละ สองคนนี้เป็นคนที่ดึงดูดให้เรามาเล่นเกม Bloodborne และ Elden Ring จากที่ทั้งชีวิตไม่เคยคิดจะเล่นเกมแนว Souls-like เลย พอผ่านเลดี้มาเรียมาได้แล้ว เราก็จะได้เข้ามาในโซนหมู่บ้านชาวประมงที่บรรยากาศโคตรหดหู่ และเมื่อเดินเข้าไปสักพักเราจะได้เจอกับปีศาจฉลาม คือมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกค่ะ แต่แบบโคตรน่ารำคาญเลย มันพร้อมจะพุ่งมางับหัวเราได้ทุกเมื่อ และถ้าเราอยากได้ดาบของเลดี้มาเรีย เราก็จะได้ไปฆ่าพวกมัน2ตัวพร้อมกัน แล้วว่าอี2ตัวเนี้ยมันยากกว่าบอสอีก พอผ่านฉลามคลั่งมาได้เราก็จะเจอบอสตัวสุดท้ายของ DLC ซึ่งก็คือ Orphan of Kos เด็กกำพร้าที่เกิดจากซากของ Great One ที่ชื่อว่าคอส ถึงมันเพิ่งจะเกิดแต่มันก็คือ Great One ทั้งอึดถึกทนตีเร็วตีแรง นี่ขนาดเพิ่งเกิดนะ ยังโหดขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะโตและโหดขึ้นกว่านี้ค่ะ หลังจากที่โดนมันเอารกของมันตบตายไปประมาณ3รอบ ในที่สุดเราก็ชนะ ถือว่าเป็นบอสปิด DLC ที่น่าประทับใจอีกตัวนึงจริงๆ สรุปก็คือ Bloodborne ถึงจะเป็นเกมเก่าตั้งแต่ปี 2015 แต่ระบบต่างๆนั้นไม่เก่าเลยค่ะ เหมือนกับ The Witcher 3 ที่ออกในปีเดียวกันเลยค่ะ เป็นเกมแนว Souls-like เกมที่ 2 ที่ทำให้เราประทับใจมากๆ กลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่ขึ้นหิ้งสำหรับเราเลย ด้วยเนื้อเรื่อง mechanic gameplay งานภาพ lore สำหรับเราทุกอย่างมันดีงามมากๆ ส่วนตัวชอบมากกว่า Elden Ring ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะเบื่อเกม Open World แล้วได้มาเล่นเกมนี้พอดีด้วยแหละ แล้วตอนที่เรากำลังเขียนสคริปต์เกมนี้เราก็เพิ่งจะเล่น Sekiro จบค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่อินเท่า Bloodborne และในอนาคตถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะลองเล่น Demon's Souls กับ Dark Souls อยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ขอพักหัวก่อนค่ะ เล่นมา 3 เกมติดๆกันหัวอาจจะไหม้ได้ เอาเป็นว่าถ้าใครยังมีเครื่อง PS4 PS5 และยังไม่เคยเล่น เราขอแนะนำจริงๆค่ะ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีการ port ลง PC ตามเพื่อนๆมาก็ได้นะคะ ส่วนใครที่เคยเล่นแล้วอยากแชร์ประสบการณ์ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ สุดท้ายหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ คือไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยมันเป็นคลิปรีวิวพูดคุยบ่นหรืออะไร คือเราแค่อยากแชร์ความรู้สึกความประทับใจ ที่มีต่อเกมเกมหนึ่งที่เราชอบมากๆ และวันนี้หมวยจาก Lucky Republic ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ